สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับ ในรายการอะไรนะครับ
InnovativeWisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับ ก็จะนำความรู้ด้านการเงินนะครับ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับสำหรับใน วันนี้นะครับ ก็เราก็เอาเรื่องราวนะครับ ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับโลกของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับ ระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรการ ดำเนินนะครับ นโยบายในการ sanction เนี่ยในหลายรูปแบบมากนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับ
การเผชิญหน้านะครับ การต่อสู้กันทางทหาร นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ครับเราเลยนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแบน นะครับ ธนาคารของรัสเซีย หรือสถาบันการเงินของรัสเซียแล้วกันนะครับ ออกจาก payment system นะครับ
ใช่เลยครับ หรือคือการตัดเส้นทางเงิน กันระหว่างประเทศนั่นเองนะครับซึ่งเราจะคุยกันในวันนี้ซึ่งก็จะเป็นโอกาสในการมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าปกติเวลาโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันมี challenge อะไรบ้างและรูปแบบที่เราใช้โอนเงินเนี่ยเป็นยังไงที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับมีคำหนึ่งเนาะที่คนพูดถึงกันเยอะมากเลยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่คำว่า SWIFT นะครับ
ครับ
SWIFT เนี่ยผมชอบมากเลยนะมันเป็นคำย่อนะครับเวลาทางต่างประเทศเขา ทำชื่อย่อกันเขาก็มักจะประดิษฐ์ประดอยคำให้มันสวยๆว่าเอาตัวย่อข้างหน้ามาเรียงกันแล้วเนี่ยมันได้ความหมายที่สวยงามจริงไหมครับ
ครับ
อาจารย์ครับ SWIFT นะครับถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษแปลตรงตัวเราแปลว่าอะไรครับ
ก็รวดเร็ว
เนาะ
ชุบ
รวดเร็ว พอฟังดูโอ้มันโอนเงินเร็วมากนะครับ
นะฮะ ครับผม
เป็นต้นนะอยากให้รู้สึกอย่างนั้นนะครับจริงๆ SWIFT เนี่ยย่อมาจาก Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication แล้ว
อืม
ก็
นะ
ย่อตรงตามนั้นเลยฟังดูแล้วเป็นมงคลมากว่าทำยังไงให้โอนเงินรวดเร็วแต่อาจารย์ครับในอดีตที่ผ่านมาโอนเงินไปต่างประเทศนะครับใช้เวลาไหมครับ
โอ้ใช้เวลานานมากครับถ้าเกิดสมัยผมแล้วกันนะครับ ที่เรียนอยู่ต่างประเทศนะครับ จะโอนทีหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน
โอ้นะต้องวางแผนกันล่วงหน้าเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่นะครับใช่ถ้าเกิด เราต้องการเงินนะครับ เราก็ต้องบอกพ่อแม่ไว้ล่วงหน้า
ครับ
ครับผมแล้วก็
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการโอนเงินเราคุ้นเคยกันมากกันนะอย่างพร้อมเพย์เนี่ยเราก็ย่อชื่อให้สวยจริงไหมพร้อมทั้งคำว่าพร้อมก็ได้หรือพร้อมแปลว่ารวดเร็วทันทีก็ได้
ครับ
แล้วพร้อมเพย์ของเราเนี่ยคือโอนปุ๊บถึงปั๊บ
อืม
ซึ่ง ถามว่ามันคือการโอนเงินเหมือนกันอาจารย์พร้อมเพย์คือการโอนเงินจากบัญชีเราเข้าบัญชีคนอื่น SWIFT คือการโอนเงินจากบัญชีเราเข้าบัญชีคนอื่นเหมือนกัน เอ๊ะแต่ทำไมมันใช้เวลานานจังพร้อมเพย์ใช้เวลาแค่เสี้ยววินาที แต่ว่า SWIFT ใช้เวลาเป็นวัน
ครับ อันนี้เราต้องมองอย่างนี้ว่าพร้อมเพย์เป็นการโอนเงินในระบบนะครับ
ครับ
เป็นระบบชำระเงินที่อยู่ในระบบเดียวกัน
อ่า
นะครับ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆในประเทศไทยเขาก็จะอยู่ภายใต้ ระบบการชำระเงินนะครับที่มีบริษัทนะฮะบริษัทหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนคอยสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่า ITMX
อ่าโอเค
เขาก็จะเป็นคนคอยสร้างระบบชำระเงินเพราะฉะนั้นมันระบบเดียวกันมันก็คุยกันรู้เรื่องมันก็เหมือนกับเราส่งอีเมลส่งแชทไลน์นะครับส่งข้อความต่างๆมันก็ถึงทันที
โอเคผมจับคำตะกี้ได้มีคำว่าการส่งข้อความนะมีคำว่าอยู่ในระบบเดียวกันจริงๆก็เหมือนเขาบอกอยู่ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเวลาคุยกันก็คุยง่าย จริงๆเงินคือเรื่องข้อมูลนะครับเราแค่ส่งเงินให้คนอื่นเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเรื่องยากเลยจริงไหมเพราะว่าถ้าเกิดเรามีเงินส่งไปมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นได้รวดเร็วนะครับแต่ที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยว่าถึงเงินเป็นข้อมูลก็จริงเนี่ยแต่ว่าการเก็บข้อมูลนี้การรักษาข้อมูลแต่ละคนก็จะมีมาตรฐานในการเก็บแตกต่างกันเราจะไว้ใจได้ไงนะครับเรื่องการโอนไปเป็นยังไงเป็นต้นนะครับซึ่ง
ครับ
ITMX ที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่าเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนที่คอยช่วยประสานให้ทุกคนสามารถ เป็นเหมือนไลน์กลุ่มร่วมทุกคนคุยกันได้ง่าย
ผม
ซึ่งการทำงานไม่แตกต่างกับ SWIFT เลย นะซึ่งวันนี้จะมาชวนทุกคนคุยกันครับว่าแล้วเบื้องหลังที่เราโอนเงินไปความช้าเร็วที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ
อืม อืม
อันนี้มาจากรายงานซึ่งก็มีอายุแล้วสักนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องประเด็นที่ทุกวันนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นความคลาสสิกของเรื่องการเงินเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมักเป็นปัญหาที่ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนปัญหาก็คล้ายกันนะครับนี่เป็นรายงานของ World Economic Forum เรื่อง Future Financial Services ซึ่งเขามีการแบ่งเกี่ยวกับเรื่องบริการการเงินเป็นหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการชำระเงินนะ payment service จะพาดูแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเรื่องชำระเงินวันนี้นะครับซึ่งก็จะมีหน้าหนึ่งในสไลด์ที่เขาทำมาเนี่ยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องระบบการชำระเงินนะครับว่าทุกวันนี้ระบบทำงานยังไง อันนี้มันจะมีพวกเทคเยอะแยะเนาะแต่ผมอยากชวนทุกคนดูนะครับว่าถ้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราอยากจะโอนเงินเนี่ย มันก็ควรจะง่ายๆแค่ว่าอาจารย์ครับผมต้องการโอนเงินให้อาจารย์100,000โอนเงินจากบัญชีผม100,000เข้าหาบัญชีอาจารย์ ธนาคารอาจารย์100,000นะครับ challenge ที่มันเกิดขึ้นได้มันมีอะไรบ้างเนี่ยจากการแค่คุณจะแค่โอนเงินง่ายๆจากที่ผมมี100,000ไปหาอาจารย์100,000
อันดับแรก ก็คือตัวตนของผู้โอนก่อน
โอเค
นะฮะ ผู้โอนและผู้รับเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า นะ
อ่า
คือพูดง่ายๆบัญชีหรือว่าเลขที่เราบอกไปอ่ะมันลิงก์เข้าตัวตนคนคนนั้นจริงนะไม่งั้นก็เกิดความเสี่ยงเราโอนผิดคนนะครับ
ครับ อืมซึ่งอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะแต่เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะถ้าเกิดผมกับอาจารย์รุ่งเกียรติ ไม่ใช่แค่อยู่แค่คนละประเทศแล้วกันแค่อยู่คนละธนาคารกันนะจริงๆก็เป็นเรื่องยากละเพราะว่าข้อมูลบัญชีของอาจารย์รุ่งเกียรติเป็นข้อมูลที่อาจารย์รุ่งเกียรติเก็บกับธนาคารนั้น
ครับ
เขาไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าเลขบัญชีนี้คือชื่ออะไร ใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการยืนยันจริงๆว่าเอออาจารย์คณิตจะส่งไปให้อาจารย์รุ่งเกียรติเนี่ยบัญชีเบอร์นั้นเป็นของอาจารย์รุ่งเกียรติแน่นะ ส่งขึ้นมาเพื่อยืนยันว่าคุณต้องการส่งไปบัญชีนี้คือคุณคือคนนี้จริงๆในอดีตเราอาจจะไม่เคยได้เห็นเรื่องนี้มากแต่ทุกวันนี้เวลาเราโอนพร้อมเพย์เราจะเห็นว่าส่งเบอร์โทรศัพท์นี้ไปส่งเบอร์บัญชีนี้ไปเป็นชื่อเบอร์อาจารย์รุ่งเกียรติขึ้นมาเรายืนยันได้ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเราพร้อมจะคุยกันละสมัยก่อนเนี่ย อาจจะไม่ได้กล้าเปิดเผยข้อมูลมากขนาดนี้
ครับ
นั่นคือ challenge แรกครับอาจารย์ขอบคุณมากแล้ว challenge ที่2นะครับแบงค์รู้ได้ไงครับว่า
น่าจะ
ผมมีเงิน
เป็นเรื่องของการ
โอน
ตรวจสอบไหม ตรวจสอบ
อ่า
ปริมาณเงินที่คุณจะโอนไปว่าคุณ
ใช่
เพียงพอตามจำนวนที่คุณบอกไหม อืม
ใช่เลยนะครับอาจารย์คณิตไม่มีตังโอนทำไงได้จริงๆแบงค์บอกว่าไม่ได้สนใจเพราะอาจารย์คณิตไม่มี100,000เดี๋ยวจะโอนให้อยู่ดี แต่อาจารย์คณิตจะติดหนี้แบงค์นะครับ
อืม ครับ
ตายแล้วสิ ก็จะเป็น overdraft เนาะในวงเงินเบิกเกินบัญชีไปซึ่งเขาจะไปคิดดอกเบี้ยต่อก็ว่าไปนะครับซึ่งคนส่งก็ยินดีอาจจะส่งให้แหละไม่มีปัญหาแต่นี้มันจะมีความ กังวลเพิ่มเติมเข้ามาอย่างนึงคือว่า จริงๆแล้วการโอนเงินมันควรจะง่ายแค่ว่า ผมส่งข้อความไปให้แบงก์บอกว่าผมอยากโอนเงินให้อาจารย์รุ่งเกียรตินะครับแบงก์รับข้อความจากผม แล้วแบงก์ผมก็ไปคุยกับแบงก์อาจารย์รุ่งเกียรติต่อว่าเนี่ยนายคณิตก็จะโอนให้นายรุ่งเกียรตินะ เดี๋ยวเคลียร์กันด้วยช่วยเอาเงินใส่ในบัญชีนายรุ่งเกียรติให้ด้วยแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้จะเอาเงินตัดจากบัญชีนายคณิตออกไปเอง
ครับ ครับผม
ฟังดูเหมือนเรื่องง่ายนะครับแต่อาจารย์ครับมันมีอะไรที่เราเกิดขึ้นได้บ้าง ในความดูเหมือนเรียบง่ายตรงนี้ว่าแค่จะตัดเงินในบัญชีผมใส่เงินในบัญชีอาจารย์ให้ มีความกลัวอะไรเกิดขึ้นได้อีกบ้าง
อืม ก็อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การโอนเงินซ้ำซ้อนกันไหมครับ Double spend บางครั้ง
อืม
ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ครับ
อาจารย์ อาจจะมีการแอบทำธุรกรรม
อ่า
หลายๆอย่าง พร้อมกัน
ครับ
ในเวลาเดียวกันแล้วธนาคารจับไม่ทัน
โอ้
ก็เลยส่งไปก่อน
อย่างนั้นน่ากลัวเนาะ เพราะว่าในอดีตที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกครับว่ามันมีความเหลื่อมล้ำของเวลาเกิดขึ้นได้เพราะว่าผมบอกแบงค์ไปว่าช่วยโอนให้อาจารย์รุ่งเกียรติหน่อยในอดีตเนี่ยแบงค์เขาก็ไม่ได้ว่างจะทำให้ทุกอย่างตลอดเวลาก็จะรอว่าโอเครับคำสั่งมาเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเคลียร์ทีเดียวแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรมากแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นที่ผมส่งคำสั่งโอนไปผมก็ส่งคำสั่งนู่นนั่นนี่แสนเดียวผมโอนให้ชาวบ้านเต็มไปหมดเลยถึงเวลาแบงค์จะมาโอนจริงอ้าวเดี๋ยวนะอาจารย์คณิตสั่งโอน100,000ให้3คน
อืม อืม
แต่เงินในบัญชีมีแค่แสนเดียว
อืม
แล้วไม่ได้มีวงเงินอ่ะไม่ได้กะจะให้อาจารย์คณิตกู้ซะหน่อย
ครับ
ก็ไม่อยากโอนให้ละนะครับเป็นต้นพวกนี้จริงๆเป็นเรื่องละเอียดที่ฟังดูเหมือนปลีกย่อยนะครับแต่เป็น big issue มากเลยนะว่าถ้าเกิดเรามีหน้าที่ในการรับดูแลเงินแล้วก็รับส่งเงินพวกนี้เนี่ยนะครับคนโอนเงินก็ไม่อยากจะมีความเสี่ยงไงว่าถ้าเกิดธุรกรรมมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ยิ่งอีกฝั่งหนึ่งปลายทางเนี่ยต้องเอาเงินฝากเข้าบัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติให้เขาก็ต้องหาเงินมาใส่ให้ล่ะถ้าเกิดผมนะในฐานะคนส่งเนี่ยไปทำธุรกรรมซ้ำซ้อนแล้วสุดท้ายไม่มีเงินส่งได้อ้าวแต่ธนาคารปลายทางก็เอาเงินใส่บัญชีธนาคารรุ่งเกียรติไปแล้วล่ะอาจารย์บัญชีธนาคารอาจารย์รุ่งเกียรติไปแล้วแล้วทำไงล่ะ นะครับเป็นต้นนั้นก็เป็นความซับซ้อนต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้าย้อนกลับไปบริบทหลายสิบปีที่แล้วที่เรื่องข้อมูลต่างเหล่านี้เนี่ยอาจจะเขียนมือนะลงกระดาษอย่างเงี้ยกว่าจะมาเคลียร์กันคุยกันนะครับ5วัน7วันก็เลยเป็นเรื่องที่ส่วนมากคือมีไว้เพื่อความมั่นใจแหละจริงๆอาจจะทำได้เร็วกว่านั้นนะแต่เผื่อเวลาไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นนะครับจะได้ยังยับยั้งธุรกรรมได้ก่อนนะก่อนที่มันจะเกิด
อืม
ความเสียหายนะครับเพิ่มเติมไปนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปตะกี้แล้วเนี่ยนะครับหัวใจอย่างแรกก่อนเลยคือของการโอนเงินก็คือการส่งข้อความ นะครับว่าระหว่างกันว่าแบงก์หนึ่งแบงก์ผู้ส่งกับแบงก์ของผู้รับเนี่ยจะต้องมีการส่งข้อความกันได้ว่าเดี๋ยวจะมีเงินไปนะครับแต่จะมี issue ที่2อีกครับอาจารย์เนาะว่าเงินที่ผมส่งไป100,000นี้เนี่ย จะส่งเข้าบัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติยังไงดี
อืม
จะมีการโอนเงินออก 100,000 บาทแล้วเงิน100,000 บาทนี้ จะมีการถูกส่งไปทั้งชิ้น100,000 บาทเลยนะ ไปจนถึงปลายทางบัญชีธนาคารอาจารย์รุ่งเกียรติหรือมีวิธีอื่นอีกไหมที่ไม่จำเป็นต้องส่งเงิน
อืม
คำว่าส่งที่ผมพูดถึงนี้เรามาย้อนเวลาทุกท่านกลับไปหลายร้อยปีไม่ใช่หลายร้อยปีแล้วกันแค่หลักร้อยต้นๆแล้วกันหลายประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับที่คำว่าโอนเงินที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมปรับตัวเลขในบัญชีนะอาจจะหมายถึงว่าผมจะต้องขนทอง นะครับผมส่งเงินให้อาจารย์รุ่งเกียรติแต่เงินเป็นรูปแบบของเหรียญทอง
อืม
จะต้องขนเหรียญทอง จากเมืองที่ผมอยู่
ครับ
ไปยังเมืองที่อาจารย์รุ่งเกียรติอยู่หรือเปล่า อันนั้นก็วิธีในการขนเงินเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีวิธีอื่นจริงไหมที่สามารถทำได้ว่าทำยังไงให้อาจารย์รุ่งเกียรติมีเงินได้โดยที่ไม่ต้องขนเงิน ข้ามระยะทางตรงนั้น
ครับ
ก็อาจจะใช้วิธีแค่ปรับยอดกันถ้าแบงก์ของผมกับแบงก์อาจารย์รุ่งเกียรติเนี่ยเป็นแบงก์ที่ทำธุรกรรมร่วมกันอยู่แล้ว ไม่ต้องส่งเงินไปจริงๆก็ได้ไม่ต้องแบกเหรียญแบกแบงก์ไปจริงๆก็ได้ แต่แค่มีบัญชีระหว่างกันแล้วบอกว่าอ่ะเรามีธุรกรรมระหว่างกันแต่ละวันเท่าไหร่มาดูซิจบสิ้นวันแล้วเนี่ย มันเน็ตกันยังไงสุทธิยังไง สรุปแล้วปลายทางสิ้นวันเนี่ยแบงก์อาจารย์รุ่งเกียรติต้องจ่ายแบงก์ผมหรือแบงก์ผมต้องจ่ายอาจารย์รุ่งเกียรติกันแน่โดยที่สิ้นวันวันนั้นอาจจะไม่ได้มีแค่ธุรกรรมผมอาจารย์รุ่งเกียรติอย่างเดียวนะแต่มีธุรกรรมของคนอื่นอีกมากมายด้วย
ครับ
ครับซึ่งที่เล่าไปตะกี้เรียกว่าเป็น clearing house เนาะ
อืม
ว่าจะเป็นสถานที่ที่สุดท้ายคือมากระทบยอดกันก็พอแล้วดูว่าส่วนต่างเท่าไหร่ก็เราค่อย ชำระส่วนต่างตรงนั้นหรือจะมีการส่งเงินจริงๆไปถ้าในกรณีแบบแรกเนี้ยบางทีเราจะใช้คำว่า
อืม
correspondent bank ก็คือว่ามีแบงค์ที่เป็นเครือข่ายกัน แบงค์ผมกับแบงค์อาจารย์รุ่งเกียรติอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่มันก็ต้องมีวิธีแหละที่สามารถขนเงินไปส่งได้จริงๆก็ถ้าเกิดแบงค์ผมกับแบงค์อาจารย์รุ่งเกียรติไม่รู้จักกันแต่บังเอิญ
อืม
มีแบงค์ที่เป็นเคยทำธุรกรรมด้วยกันแล้วก็เป็น second degree third degree connection ส่งผ่านไปเรื่อยๆฝากวานคนขนเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเงินเข้าถึงบัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติได้ไหม ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ก็ชี้ให้ฟังว่าเรื่องการส่งเงินเนี่ยมี2อย่างอย่างแรกคือส่งแจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยวจะมีเงินไปนะ แล้ว2ก็คือว่าเงินที่ส่งไปนี่จะส่งไปวิธีไหนจะส่งไปทั้งยอดจริงๆหรือจะมากระทบยอดด้วยการทำ
ครับ
settlement ผ่าน clearing กันแน่นะครับ
อืม
ซึ่ง เนี่ยก็ในสไลด์ก็จะมีคำว่า
ซึ่ง
clearing house กับ intermediary ก็สะท้อนตามนี้ครับ
การทำ clearing house นะครับสำหรับยอดภายในประเทศเนี่ยมันทำได้ง่าย นะครับเพราะว่า
ใช่
อยู่ในฐานระบบเดียวกัน แล้วก็ทุกสถาบันการเงินเนี่ยรู้จักกัน นะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเรา พูดนึกถึงจินตนาการนะครับว่าตัว ธนาคาร A นะครับในประเทศไทยจะโอนไปยังธนาคาร B ที่อยู่รัสเซียเป็นต้นนะฮะ
อืม
คำถามคือ ธนาคาร A ในไทยกับธนาคาร B ในรัสเซียเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่า นะ
นั่นสิ
อยู่ใน ฐาน ข้อมูลนะครับเดียวกันหรือไม่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์คณิตได้แจ้งไปนะครับว่า สมมุติถ้าเกิดมันจะเป็นเพียงแค่การตัดยอดกันเฉยๆ แล้วค่อยมาทำ net settlement กันณสิ้นวันเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาตามมาว่าธนาคาร A ในไทยกับธนาคาร B ในรัสเซีย ไม่เชื่อใจระหว่างกัน
ใช่
ถูกไหม
ไม่ได้มียอดที่ settle กันไม่เคยทำธุรกรรมมาก่อนเลย เราเคยส่งไปนี่คือครั้งแรกนะสองธนาคารนี้เพิ่งเคยคุยกันมาก่อนนะครับก็นี่ก็คือบทบาทของ SWIFT ละที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ อันนี้ภาพอาจจะเห็นภาพเข้าใจง่ายขึ้นนิดนึงละนะครับนี่มาจาก website ชื่อ ว่า Ply นะครับซึ่งเขาก็พยายามจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้เข้าใจได้ง่าย สมมติว่ามีแบงก์อยู่ที่อเมริกาเนาะ Wells Fargo นะครับ คุณสมมติคุณเป็นคนอเมริกานะอยู่ที่ Wells Fargo ต้องการจะส่งแบงก์ไปให้ญาติคุณอยู่ที่เยอรมันนะครับสองแบงก์นี้ก็ไม่ได้รู้จักกันโดยตรงหรือรู้จักกันแต่ไม่เคยมีธุรกรรมระหว่างกันไม่มีบัญชีเพื่อทำ net settlement กันที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ อาจารย์รุ่งเกียรติครับเราลองมาอธิบายกันดีกว่าว่าขั้นตอนยังไงบ้าง
ก็อันดับแรกเลยนะครับก็คงจะต้อง มีตัวกลาง
ครับ
ที่รู้จักกัน พูดง่ายๆหมายความว่าธนาคาร
ครับ
A กับ B ไม่รู้จักกันไม่เป็นไรแต่ธนาคาร A ต้องรู้จักใครบางคนธนาคาร B
อ่า
ใครบางคนและไอ้ใครบางคนคนนั้นมันจะต้องรู้จักกันด้วยกัน
ครับ ใช่เลย นะครับซึ่งนี่เขาจะทำเป็นภาพข้างล่างเนี่ยที่เป็นภาพเส้นทางที่เป็นแบงค์นะครับเป็นธนบัตรนะครับที่มีเส้นทางโผล่มาสู่ Nostro Vostro Account พวกนี้ก็คือเป็นบัญชีธนาคารที่ในเครือข่ายที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่ายังไม่เป็นไรขอแค่ระหว่างทางมีคนรู้จักกันเราส่งไปให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาส่งต่อไปเรื่อยเดี๋ยวเงินไปถึงเอง แต่นั่นคือเรื่องของการโอนเงินเนาะขั้นตอนแรกเลยที่เราส่งคำสั่งโอนเงินไปเราก็มักจะมีได้รับคำถามว่าเอ๊ะคุณจะโอนเงินให้ธนาคารคุณชำระวิธีไหนชำระผ่าน SWIFT ไหม SWIFT Code ของธนาคารปลายทางที่คุณต้องการชำระคืออะไรอันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นต้นของการส่งคำสั่งไปว่าจะโอนเงินซึ่งก็คือการส่ง
อืม
ก็ใช้คำว่า secure messaging เพราะเป็นการส่งข้อความไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเข้ารหัสอะไรบางอย่างให้คนไม่ได้รู้ได้นะว่าทำธุรกรรมอะไรกันเพราะว่าเส้นทางเงินจริงๆมันก็เป็นเรื่องความลับส่วนบุคคลเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ต้องมีวิธีในการส่งข้อมูลภายในเครือข่ายนั้นสิ่งที่เรียนไปก่อนหน้านี้ SWIFT ตรงนี้ก็คือหน้าที่เหมือนไลน์กลุ่มหมู่บ้านนั่นแหละว่าเดี๋ยวจะมีเงินไปนะ Deutsche Bank ที่เยอรมันรอรับด้วย นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเวลาเราโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย
ซึ่งก็ที่
เงินเนี่ยมันจะต้องถูกโอนไปจริงๆ นะครับมันจะไม่กับในประเทศไทยที่อาจจะ
ใช่
net settlement กันเพราะว่ามันเงินบาทเหมือนกันนะครับแต่เนี้ยไอ้คนที่เมื่อกี้เราบอกว่าแบงก์ในไทยกับแบงก์ในรัสเซียจะต้องไปคุยกับคนกลางเนี่ยไอ้คนกลางเขาก็ต้องการเงินมาโอนกันจริงนะ
ใช่ครับ ใช่ ครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมต้องใช้เวลาด้วยเพราะว่ามันต้องมีการโอนเงินผ่านเส้นทางพวกนี้จริงๆกว่าจะไปถึงนะครับ แล้วในอดีตก็มีติดเรื่องแบบอ๋อแบงค์ทำงานแค่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับจริงๆก็ทำงานแหละครับแต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่แฝงมาด้วยก็คือว่าเวลาโอนเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นรายชื่อของบุคคลที่ต้องห้าม นะครับด้วยเหตุผลบางประการเป็นต้นที่ตอนต้นคลิปอาจารย์รุ่งเกียรติพูดคำว่า sanction นะครับที่เราทำกับตัวรัสเซียเนี่ยก็จะมีการแบนตั้งแต่ว่าถ้าเกิดเราระบุว่าต้องการแบนบริษัทรัสเซียทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ SWIFT อาจจะทำงานได้อยู่นะแต่ตอนโอนไปเนี่ยนะครับขั้นตอนนั้นเราจะมีการยับยั้งธุรกรรมว่าบริษัทที่อยู่ภายใต้ชื่อที่ต้องการระงับก็จะไม่ทำธุรกรรมให้ หรือบุคคลที่อยู่ภายใต้ชื่อระงับไม่ทำธุรกรรมให้
อืม ครับ
แต่ว่าที่เราพบกันครั้งนี้คือหนักกว่านั้นนะครับก็คือว่าคือรัสเซียไม่สามารถส่งข้อความเข้าไลน์กลุ่มได้หรือเอาง่ายๆคือว่าโดนเตะออกจากไลน์กลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือน2ที่ผ่านมานี้เป็นมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินขั้นรุนแรงที่สุดที่ไม่เคย
พูดง่ายๆ
นี่ก็ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับอาจารย์รุ่งเกียรติโดนตัดออกจาก SWIFT เนี่ย
ก็พูดง่ายๆการเตะออกก็ทำได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าใน SWIFT มันจะมีโค้ดอยู่ใช่ไหม
ครับ
ที่บ่งชี้ว่า ธนาคารนั้นเป็นธนาคารจากที่ไหน
ครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยเนาะอย่างเงี้ยก็จะมี bank code นะ4รหัสแรกว่าธนาคารไหน2โค้ดจากนั้นเป็นประเทศ เราก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าถ้ามีเลขรหัสหลักที่5หลักที่6นี้คือแบงก์ของรัสเซียแน่นอน
ครับผม
ถึงจะไม่เคยทำธุรกรรมกับแบงก์นั้นมาก่อนแต่ว่ารหัส2ตัวนี้จะบ่งบอกทันทีว่านี่เป็นธนาคารของรัสเซียจะไม่ทำธุรกรรม ไลน์กลุ่มหมายเลขปลายทางตรงนี้นะครับโดนเตะออกจากกลุ่มทันทีทำธุรกรรมไม่ได้
ซึ่ง
แต่ถามครับอาจารย์
ครับผมซึ่งจริงๆระบบ
ครับ
SWIFT เนี่ยนะครับมันมีมานานแล้วเนอะนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่ามันต้องอาศัยนะครับเขาเรียกว่าอะไร การรู้จักกันของธนาคารแต่ละแห่งเป็นทอดๆมันก็เลยทำให้มีตัวกลางหลายคน
ครับ
แล้วมันก็เลยต่างคนก็ต่างเก็บค่าธรรมเนียม <laughs> ก็เลยทำให้มันมีต้นทุนในการโอนที่สูงขึ้นด้วย
ใช่ นะครับซึ่งถ้าจะเห็นตรงนี้แหละก็คือหัวใจของการโอนเงินนะครับถ้าเกิดเรา เราสังเกตตรงนี้เนี่ยปัญหาอยู่ที่ว่า หนึ่งนะครับเราส่งคำสั่งไปเนี่ยเราโอนเองไม่ได้นะต้องพึ่งธนาคารโอนให้ ใช่ไหมครับเราไม่สามารถโอนเงินให้กับญาติได้ไม่งั้นเราก็ไม่วิ่งไปหาธนาคารให้โอนแต่แรกอยู่แล้ว นะสองก็คือว่าข้อมูลการเงินของเรากับข้อมูลการเงินของญาติเราที่อยู่ประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นคนละฐานข้อมูลกัน
อืม
เวลาคุยกันก็เลยต้องมีขั้นตอนนิดนึง นะครับแล้วสามก็คือเรื่องเงินเนี่ยนะครับเวลาโอนเนื่องจากฐานข้อมูลไม่ได้แชร์กันได้ไม่ได้เป็นสมาชิกเดียวกันไม่ได้มียอดที่ไว้กระทบกันได้ที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอก
ครับ
ก็เลยต้องมีการส่งเงินจริงๆก็ไม่ได้มีคำถามว่าอ้าวถ้าเกิดอุปสรรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมีวิธีแก้ไหมวิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าทุกคนอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันหมด solution นี้ก็คือจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่เราเล่าทั้งหมดทันทีเลยจริงไหมครับอาจารย์รุ่งเกียรติเพราะว่าผมก็จะรู้ทันทีละว่าอาจารย์รุ่งเกียรติมีบัญชีนะเราอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันผมเข้าไปดูผมก็รู้ว่ามีบัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติจริงๆอาจารย์คณิตมีเงิน100,000หรือเปล่าเข้าไปดูก็รู้ว่าอาจารย์คณิตมีเงิน100,000หรือเปล่า
อ่า ครับผม
Double Spend โอนแล้วไปโอนให้คนอื่นไหมก็ถ้าสมมติโอนเสร็จแล้วไม่สามารถทำธุรกรรมอื่นซ้ำซ้อนได้ก็จะเห็นทันทีว่าโอนแล้ว ยอดไปเข้าบัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติทันที
อืม
แถมเงินก็ไม่ต้องขนเพราะว่าถ้าเงินเป็นแค่ตัวเลขก็แค่ลบ100,000จากบัญชีผมไปเพิ่ม100,000ให้บัญชีอาจารย์รุ่งเกียรติ
ครับ
ก็จบละ นะครับที่เล่ามาหลายๆท่านอาจจะเริ่มคุ้นๆแล้วว่าเอ๊ะอาจารย์นี่มันคุ้นๆนะเหมือนคริปโตเหมือนบิตคอยน์หรือเปล่า
อืม
คำตอบก็คือใช่ครับนี่คือหลักการทำงานของคริปโตเลยครับ อยู่ในบัญชีเดียวกันนะครับ
แต่ว่า ว่าจริงๆจริงๆก็ต้องบอกนิดนึงนะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ทางเลือกเฉพาะแค่คริปโตอย่างเดียวนะ
ใช่
ครับเพราะว่า นอกจากเรื่องของคริปโตนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีแบบพวกเป็น traditional finance ที่เขาก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วย facilitate ตรงนี้เหมือนกันนะ อย่างเช่นเราอาจจะเคยได้ยินชื่ออะไรนะ Union Pay เอ้ยไม่ใช่สิ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว
เอาจริงจริงๆเอาพร้อมเพย์ก็ได้อาจารย์รุ่งเกียรติพร้อมเพย์เนี่ยตอนนี้เราโอนเงินไปสิงคโปร์ได้แล้วนะ
เออ อ๋อหรือเปล่าชื่อ
เพราะว่า
Western Union อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
โอเค Western Union นะครับ
ใช่คือ
ทีนี้ Western การทำงาน Western Union อาจจะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเป็นคนมีบัญชีอยู่แล้วจริงไหม
อืม
ถ้าเรามีหลายสาขาสรุปก็คือว่าทุกคนทำธุรกรรมก็คือทำกับเรานั่นแหละ
ใช่
เราแค่เน็ตบัญชีของเราเองในสาขาประเทศหนึ่งไปเพิ่มอีกสาขาประเทศหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าผมเข้าใจถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ Western Union เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นบริษัท โทรเลข แล้วในอดีตเนี่ยเวลาเขาโอนเงินเนี่ยเขาไปโอนเงินที่โทรเลขกัน
อืม ครับ
เพราะว่าบริษัทโทรเลขเนี่ยเป็นบริษัทส่งข้อความอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นการส่งข้อความในการโอนเงินซึ่งเป็นขั้นต้นเนี่ยบริษัทโทรเลขเป็นคนทำให้ได้ แต่ถ้าเกิดบริษัทโทรเลข มีตัวตนอยู่มีสาขาเพราะว่าคนอยากส่งโทรเลขต้องเดินเข้าสำนักงานโทรเลขเพื่อส่งข้อความ
ครับ
เขาก็แค่มีบัญชีเงินของตัวเองเนี่ยที่กระทบยอดกันเอง ถ้าผมอยู่ นะครับอเมริกาแล้วผมมีสำนักงานอยู่ที่เยอรมันด้วย
อืม
ผมก็แค่กระทบยอดเงินของตัวเองเนี่ยในบัญชีของสองสาขาเท่านั้น ก็ทำงานได้อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่านี่คือวิธีอีกวิธีหนึ่งในการโอนเงินนะครับบางคนใช้คำว่า
อืม
wire transfer
อืม
ก็จะลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ต้องย้ายในกรณีนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่รับข้อความส่งข้อความเนี่ย กึ่งๆคือคนเดียวกัน
ครับ
แค่อยู่คนละ location เท่านั้นเอง
อันนั้นก็เหมือนกับเป็น บริการที่แบบพยายามที่จะมาทำให้ระบบมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอดีตนะเนาะ
ใช่
แต่ว่าในปัจจุบันแล้วก็พัฒนามาจนถึงโลกของคริปโตแล้วก็บิตคอยน์ ใช่ไหมครับที่อาจารย์คณิต
ใช่แล้วครับ
ไปก็เลยเป็นที่มาของข่าวที่มีคนยูเครนมีคนรัสเซียนะครับแห่กันไปเปิดบัญชีบิตคอยน์ นะครับเพื่อที่จะ
ใช่
ได้โอนเงินไปต่างประเทศนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าอย่างน้อยวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยน่าฉายภาพทุกท่านเห็นว่าการโอนเงินจริงๆมันมีอยู่หลักๆเลยนะครับ3ขั้นตอนนะ1ก็คือว่า เราต้องมีตัวตนในระบบการเงินมีบัญชีกับธนาคาร
ครับ
นะครับทั้ง2ฝั่งเลย นะครับ 2ก็คือว่าธนาคารจะต้องส่งข้อความหากันได้
อืม อืม
แล้ว3ก็คือว่าต้องมีวิธีในการส่งเงิน จะส่งเงินจริงๆหรือใช้วิธีกระทบยอดเอาก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเราอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันนะครับกระทบยอดทำได้ง่ายแต่ฐานข้อมูลยิ่งมีความไกลยิ่งมีความไม่เชื่อใจเท่าไหร่ก็ต้องมีการส่งเงินกันจริงๆมันก็จะเป็น
ครับ อืม
friction ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น level level นะครับ ถ้าฉายกับภาพกลับมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วหัวใจของการโอนเงินอยู่ที่ว่าฐานข้อมูลนี้เนี่ย สะดวกใจในการคุยกัน สะดวกใจในการเชื่อใจกันสะดวกใจในการเน็ตตัวเลขกันแค่ไหนเพราะถ้าสมมติสะดวกใจในการคุยและเน็ตตัวเลขกันการโอนเงินไม่ใช่เรื่องยากเลย
ครับผม
แต่ว่าความยากอยู่ที่ว่ามาตรฐานของข้อมูลของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องการเปิดเผยข้อมูลอาจจะมีความไม่สะดวกใจในการเปิดเผยข้อมูลเป็นต้น
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้เกิดเป็น friction ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต
โอเควันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้นะครับในเรื่องของการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆจนในปัจจุบันเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเวลาไปธนาคารโอนไปต่างประเทศตอนนี้ เร็วในระดับวันนะเนาะไม่ใช่ระดับอาทิตย์นะครับเหมือนในอดีต
ใช่
นะครับ ก็ วันนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ